เฮ้ยมันมันลึกมากเปล่าแล้วนั่นขึ้นไปสูงเดี๋ยว
เดี๋ยวรู้เรื่อง
เอายัง ตั้ง ไปโพสต์ไงนี่ยูทูบไปนั่น
โอ้โหเหี้ย แดงบานเลย
พร้อมแล้วก็ลงอย่าช้าเลย
เตรียมใจก่อนจัด เฮ้ยหน้าถ่ายรูปอ่ะคืออยู่ไป ลงลงลงทางที่เราเคยลงนะ มันลึกนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนวะ ตรงกลางดิตรงกลาง ตรงนี้มันลึกดีนะ ฮัลโหล
วิดีโอวิดีโอ หาเสียงภาษาไทยด้วย เดี๋ยวกล้องตามไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวกล้องตามไม่ทัน ธรรมดาเนี่ยตอนนั้นผมเคยขึ้นไปโอ้โห <laughs> ทำใจอยู่นาน ผมไม่เคยโดดอ่ะ
นี่ตรงกลางเลยโดดไปที่ตู้
ตรงที่มันลึกๆอ่ะ มันจะไม่ได้เจ็บตัว
พูดมาว่าเลย
อย่ามาตรงหนูอ่ะ
ยังไงก็ถึง
แม่หินทั้งนั้น
โดดหน้าจาน
เอาดิ กล้องกูรอกูรอตามอยู่